นี่ครับท่านผู้ชม สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องกำพล Channel นะครับวันนี้นะครับผมจะมากินสลัดโรนะครับมือมุมดมือซีสลัดโรเนาะ <laughs> ดูหน้าตากับสลัดไม่ค่อยจะเข้ากันเลยนะครับคุณผู้ชม วันนี้ผมจะ มารีวิวนะครับเพื่อนๆก็นี่ฮะจะมากินสลัดโร นี่ครับน้ำจิ้มนะฮะ ไม่เคยได้กินนะครับอันนี้ก็ นะฮะนี่ฮะ นี่ นะครับน้ำจิ้ม ของสลัดโรนะครับมุมด มือมุมดสันนะ มุมดมือซีสลัดโรนะ ดูหน้าตาคนกินสลัดโรนะครับคุณผู้ชม อันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับ อ้าวโอ้ตกใจหมดเลย อันนี้ผมจะมารีวิวกินสลัดโรนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ว่าจะรสชาติแซ่บขนาดไหนนะครับ เพื่อการไม่เสียเวลานะครับอันนี้ก็ จุเลยจิ้มเลย <laughs> นี่นะครับ อร่อยครับ หน้าตากับคน หน้าตากับสลัดอ่ะไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่เลยนะครับ ปกติกินแต่ส้มตำ ครับ นี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชม นี่อร่อยอร่อยครับ ก็รสชาติโอเคนะ อร่อย รสชาติ เคี้ยวไปมันกรุบๆนะครับท่านผู้ชม อร่อยมากครับ ก็ข้างในก็จะมี ปูอัดนะครับ อันนี้ก็ใส่ไส้กรอกนะครับ นี่นะครับ จิ้มกับน้ำจิ้มรสแซ่บ เลยนะครับ เพื่อนๆ นี่ อันนี้ก็จะเป็นปูอัดนะครับ อร่อยมาก จังงันจะนับ บ้านผม จะ พูดภาษาเขมรนะครับ จังงันจะนับ แปลว่าอร่อยมากครับ ถ้าภาษาอีสานแซ่บอีหลี นี่นะครับ อร่อยมากครับ อันนี้ปูอัดเต็มๆนะครับ เนาะ รสชาติไม่เลวเลยทีเดียว หน้าตาของคน หน้าตาคนกับ ของกินไม่ค่อยเข้ากันเลยนะครับ จริงๆแล้วหน้าตาแบบนี้กินแต่ ส้มตำไก่ย่าง ลองเปลี่ยนบรรยากาศดูบ้างว่า สลัดโรลที่ซื้อมาเนี่ย มันอร่อยไหม นี่นะครับ รสชาติอร่อยมากครับ มาครับเพื่อนๆ มันอร่อยที่น้ำจิ้มนะครับ เหนียวเหนียวนุ่มๆหอมหอม รสชาติกลมกล่อม อร่อยมากครับคุณผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นผักสัตว์ ผักปลอดสารพิษนะครับ ของอร่อยต้องกินคนเดียว แบ่งคนอื่นไม่ได้ครับ ของอร่อยต้องกินคนเดียวแอบแซบคนเดียว สาวบางผมเรียกว่า สลัดโรนะครับแต่ ถ้าเป็นภาษาเขมรก็ไม่รู้ว่าอะไรนะเรียกว่าอะไร จะไงจะนับนะไม่เอาวะ สุดท้ายแล้วครับเพื่อนๆ ชิ้นสุดท้าย หมดแล้ว เพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องกำพล Channel ด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ